โอเคมา
มันเริ่มบ่ายโมงครับ
ใช่ มางั้นเดี๋ยวเราพี่จะลองลุยให้มันเสร็จก่อนบ่ายโมงดูนะ
ได้ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นหลักสูตรที่ใช้นะครับ ของ HGR Academy ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ตัว Old Story อะครับ ก็คือที่เราเจอกันวันนั้นนะ ก็คือพี่จะใช้ในส่วนของทฤษฎีการขับขี่เป็นหลัก คือเหมือนพวก feel เหมือนต่างประเทศนั่นแหละ ว่า ทำไมเขาถึงขับได้เร็ว ทั้งที่เขายังไม่เคยขับคาร์ทเพราะว่า หนึ่งเลย มันต้องมีทฤษฎีเนาะ ว่าแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นเหตุปัจจัยเพราะอะไรอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็คือขับแบบอิงตามข้อมูลอิงตาม Data อันนี้จะเป็นผลงานที่ผ่านมานะ อันนี้เราทราบแล้วพี่ จะข้ามไปนะครับ โอเคนะครับ basic สำหรับการขับรถ basic สำหรับการขับรถ โอเค ง่ายๆนะครับ ก็คือหนึ่งเลย การนั่งพวกท่านั่งนะครับ การรัด belt นะครับ ควรทำให้ถูกต้องนะครับ สำหรับเรื่องของการนั่งนะครับ คือยังไงขาต้องมี แรงอะไร อันนี้เราน่าจะ get อยู่เนาะหรือมือ
ครับ
ถ้าตึงไป เราจะมีแรงไหมเหมือนเราต่อย ถ้าเราต่อยแบบมือแบบมีมุมงอไปไงครับ ต่อยได้แรงกว่าถูกต้องไหมแต่ถ้าแขนตึง
ครับ ครับ
เวลาต่อยแรงไหมไม่แรง
ไม่แรงครับ
เป็นต้นนะครับ ส่วนการรัด belt ก็ควรต้องรัดให้แน่นนะ การเข้าเกียร์เดี๋ยวนี้เรา meeting กันวันพรุ่งนี้ นะครับ
ครับ
อย่างเช่นการล็อกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมุมที่ไปเกียร์1เกียร์2อยู่ นะครับ เดินดูรอบรถนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นักแข่งควรต้องทำนะครับหนึ่งเลยก็คือ ดูเรื่องของลมยางเนาะที่เราเห็นชัดๆว่าล้อแบนไหมหรือ มีของเหลวอะไรหล่นอยู่ใต้รถหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของการขับรถเนี่ย สติหรือสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการขับรถแข่ง นะครับ แล้วก็หลักๆนะครับ ในเนื่องจากเราเป็นนักแข่ง สิ่งที่เราสามารถ control ได้บนรถก็คือหนึ่งเลยการควบคุมรถไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย นะครับคันเร่งเบรกนะครับ หรือกล่าวง่ายๆก็คือการเบรกเพื่อลดความเร็วก่อน จุดที่1นะครับเลี้ยวเพื่อออกจากโค้ง2เร่ง3นะครับ รวมกันเป็นเบรกเลี้ยวเร่งนะครับ ภาษาง่ายๆ3อย่าง concept มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ concept ของการเบรกเลี้ยวเร่งเนี่ย พอเรามากระจายออกมาเป็น detail ย่อยๆเนี่ย มันจะแบ่งเป็นหัวข้อได้ดังนี้นะครับหนึ่งเลยเรื่องของเทคนิคการเข้าโค้งนะครับ โอเคหนึ่งนะครับ เทคนิคการเข้าโค้งนะครับ แบ่งเป็น3อันใหญ่ๆหนึ่งเลยคือช่วงของการเบรก อันนี้คือ1เนาะเมื่อกี้
ครับ
1เบรกนะครับ เนี่ย เบรก2ช่วงเลี้ยว นี่2เลี้ยว อันนี้คือ3 combo 3ช่วง เร่ง เบรกเลี้ยวเร่ง3อย่างมีเท่านี้ นะครับพอมาดูด้านซ้ายมือแบ่งเป็นอย่างนี้เบรก อันนี้เลี้ยวแล้วก็เขียวเร่ง นะครับถ้าพอดกราฟดูช่วงสีแดงนี่คือช่วงเบรก1 2ขออนุญาตครับคอมนี้ อันนี้คือช่วงเลี้ยว นะครับ2อันนี้1แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเร่ง
ครับ
3เห็นไหมครับทุกอย่างก็จะอิงเป็น pattern หมดอันนี้ถ้าเราไปดูตามกราฟอย่าง M Q star มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเช่นกัน
ครับ
นะครับ ถัดมานะครับช่วงที่1ช่วงที่เบรกทำไมเราถึงต้องเบรก นะครับแน่นอนว่ารถถ้าเรามาเร็วมากๆเราเลี้ยวขวาแคบๆ180เราเลี้ยวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันจะกระเด็นใช่ไหมเพราะว่าความสามารถของการทำงานของยางเนี่ยมันไม่ไหว
ครับ
ฉะนั้นขั้นตอนที่1เนี่ย ก่อนที่เราจะทำการเลี้ยวเนี่ยตอนเบรกเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง1เลยคือ marking กำหนดจุดเบรก braking point นะครับช่วงที่2ใช้เวลาเบรกให้น้อยที่สุดความหมายก็คือ ถ้าสมมุติ พี่ให้ว่ารถคันนี้ maximum เบรกได้ที่ตรงนี้คือ100เมตร แต่ตะวันบอกว่า ตะวันเลือกเบรก150เมตร ฉะนั้นหมายความว่าเมื่อตะวันเบรก150เมตร กว่าจะไปถึงจุดเลี้ยวก็คือจุดที่2นี้ใช้ระยะเวลานานกว่าไหม
นานกว่าครับ
ใช่เบรก100เสร็จปุ๊บคลายเบรกปุ๊บมันเลี้ยวได้เลยตอน50แต่150เมตรเนี่ย เวลาตะวันเบรกเสร็จแล้วคลายเบรกกว่าจะไปถึงจุดเลี้ยวมันใช้เวลาในการ จุดนั้นนะระหว่างจุดเบรกไปหาจุดเลี้ยวอ่ะก็คือนานมากฉะนั้นตรงนี้ความหมายก็คือเราต้องใช้เวลาในการเบรกเนี่ยจุดเนี้ยครับ ที่พี่วงด้านซ้ายมือเนี่ย ให้มันกระชับมากที่สุด นะครับแล้วก็สำคัญเลยต้องเบรกก่อนจะเข้าโค้งนะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญที่สุดในส่วนของการ shift down นะครับต้องเปลี่ยนเกียร์ลงให้นุ่มนวลมากที่สุดก็คือเหยียบคลัตช์ค่อยๆคลายคลัตช์ค่อยๆเข้าเกียร์นะไม่ต้องยัด นะครับผม
ครับ
โอเค อ่ะ tail brake นะครับ tail brake เนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้ทั้งหนักค่อนข้างสูง สูงเพราะว่าอะไร มันมีการ ควบคุมน้ำหนักเบรกด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเนี่ยที่พี่แรงเงาอยู่ซ้ายมือ นะครับ ตรงนี้
ครับ
ถ้าปกติมือใหม่นะครับพี่ขอใช้เป็นปากกา สีน้ำเงินนะครับ มือใหม่เลยก็จะเบรกให้เสร็จลงมา เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยมันรอ สีน้ำเงิน แล้วก็ปล่อยมันนอนอย่างนี้ ฉะนั้นสีแดงๆที่เป็นพื้นที่แรงเงาตรงนี้ครับ คือเราจะได้ speed มาเพิ่มหน่อยนึง นะครับ โอเค concept ง่ายๆ แต่ทำยากนะครับ สรุปก็คือการควบคุมเบรกขนาด ขณะที่เราเริ่มเข้าโค้งนั่นเองนะครับ
ครับ
โอเค เหตุผลทำไมเดี๋ยวมีในสไลด์ถัดไปนะครับตามดูไปเรื่อยๆ ช่วงที่3มาเป็นช่วงเลี้ยวแล้วนะครับ ช่วงเลี้ยวหรือช่วงเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราคลายเบรกและเริ่มกดคันเร่ง ก็คือความหมายก็คือไม่มีเบรกไม่มีเร่งนะครับถ้ามาดูตามกราฟคืออะไรเห็นไหมนี่ไม่มีเบรกไม่มีเร่งจริงๆ ช่วงเขาเรียกว่ารถหันหัวนะครับ แล้วช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น เราจะย้ายเท้าจากแป้นเบรกไปคันเร่งอย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมตัวเดินคันเร่งไปด้านหน้านะครับ ความนุ่มนวลตรงนี้คืออะไรเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ถ้าเราหักพวงมาลัยแรงรถก็จะแบบสะบัดอะเนาะแต่ถ้าเป็นรถใหญ่ด้วยความที่ว่ามีเรื่องของโช้ครถที่สูงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของยางที่มันแบบเป็นยางเรเดียลมันไม่เหมือนโกคาร์ทยางทุกอย่างมันจะแบบดู roll ดูอะไรไปหมด ฉะนั้นตรงนี้ยิ่ง smooth เท่าไหร่ยิ่งเร็วนะครับ นั่นแหละ โอเคอ่ะต่อนะครับ ช่วงที่4 5 6เนี่ยที่สรุปง่ายๆนะครับมันคือช่วงของการเดินคันเร่ง เดินมากเดินน้อยขึ้นอยู่ที่รถนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นรถแรงๆ เป็นรถขับหลังเดินคันเร่งเต็มเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า
ครับ
ท้ายมันจะออก
มันครับ
แต่ถ้ารถมันช้า ตั้งแต่จุดที่3เนี่ยอาจจะกดคันเร่งเต็มได้เลยถูกต้องไหม
ครับ
อะไรประมาณนั้น ฉะนั้นตรงเนี้ย4 5 6ขึ้นอยู่กับตัวรถนะครับแต่จุดที่4เนี่ยมันจะเป็นจุดสำคัญที่สุด feel เหมือนโกคาร์ทนิดนึง คือเป็นจุดที่เราใช้พวงมาลัยมากที่สุด และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มคลายพวงมาลัยออกมาทางด้านซ้าย เพราะว่าอะไร มัน max grip แล้วจุดที่3 4เป็นจุดที่เราจะต้องการทำการเดินคันเร่ง เพื่อให้รถนั้นออกมาจากโค้ง สมมุติเราเอาด้ายผูกไว้ที่นิ้วโป้งมือขวานะครับ แล้วก็เอาด้ายอันนึงผูกไว้ที่นิ้วโป้งเท้าซ้ายเท้าขวาเช่นกัน สมมุติเราเหยียบคันเร่งอยู่ มือเราขอโทษเราเหยียบคันเร่งอยู่ใช่ไหมครับ มือเราตรงเนาะแล้วเราต้องการเหยียบเบรกตู้มลงไปมือตรง แต่ถ้าเราต้องการเลี้ยวซ้ายเนี่ยเป็นไงครับ มือเราจะค่อยๆดึงเบรกออกมาจากดึงเท้าออกมาจากแป้นเบรก แต่ถ้าเราย้ายเท้ากลับมาเหยียบคันเร่งพวงมาลัยเราจะถูกดึงกลับมาตรงๆ ถูกต้องไหม
ครับ
จุดที่4เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเป็นจุดที่เราใช้พวงมาลัยมากที่สุดนะครับ นั่นเอง โอเค ช่วงนี้ก็จะมีการคุมคันเร่งเนาะค่อยๆเติมขึ้นไป จุดที่5รถยังเลี้ยวอยู่ แต่เราต้องค่อยๆทำการคืนตัวพวงมาลัยเพื่อเพิ่มกริปในทางตรงให้กับรถคันนี้นะครับ วงเลี้ยวจะค่อยๆเพิ่ม ยิ่งเรากดคันเร่งมาเยอะขึ้น รถจะยิ่งบานออกไปนอกโค้งด้วย speed รถที่สูงขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ช่วงสุดท้ายช่วงที่ 6 ก็คือเป็นช่วงที่full throttle นะครับ คันเร่ง100นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของรถ แน่นอนว่าถ้าฝนมันตกหรือพื้นมันยังลื่นเนี่ย รถก็อาจจะมีสะบัดสะบัดบ้างตรงนี้เล็กน้อย แต่ถ้าพื้นแห้งรถตรงก็ตรงออกไปได้เลย นะครับอ่ะช่วงของเบรกเลี้ยวเร่งมีเท่านี้ พอเห็นภาพ